สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 28 มกราคมนะครับ 2567 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 27 มกราคม 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ1ก็มาเข้าวิ่งนะครับลูดไม่มาเจาะไม่มานะครับ ก็สลับฮานอยกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ พิเศษก็ สลับกับปกตินะครับ23นะครับก็23 32นะครับแล้วก็21นะครับก็สลับกันนะครับกับ79นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของ ฮานอย VIP นะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่1นะครับวิ่ง1รูด1นะครับก็เข้าเจาะอยู่ที่1551นะครับผลก็คือ851กับ68นะครับ แนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางอยู่ที่นะครับ5 0 9 8 1นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่5นะครับเด่น5รอง0จับคู่นะครับ50 51 58 59 01 08 09 91 98แล้วก็81นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ950 901 981 815แล้วก็150นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 9 2 1 6 3นะครับ 7ก็จะให้เด่นอยู่ที่9นะครับเด่น9รอง2จับคู่91 92 93 96 21 23 26 63 13แล้วก็16นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ192 123 163 392แล้วก็196นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมี7กับ4นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่7ลอง จับคู่นะครับ70 72 73 74 75 40 42 43 45 แล้วก็ ตัวกันอยู่ที่23นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ0 7 4 2 7 4 3 7 4 4 7 4แล้วก็5 7 4นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงเฮงปังปังนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 28 มกราคม 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ